กรมสรรพากรก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างของการที่มีการสร้างความสำเร็จ มีการจัดการเพื่อนวัตกรรม แล้วก็มีความคล่องตัว ทั้งที่เป็นหน่วยงานที่กำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเข้าสู่ยุคสูงวัยมากโอกาสในการจัดเก็บภาษีเนี่ยก็จะเริ่มลดน้อยลงนะครับ ในขณะที่การทำธุรกิจของคนหลาย ๆ คนเขาก็ไปสู่เรื่องของออนไลน์กัน มีการ ทำธุรกิจทำธุรกรรมในรูปแบบใหม่ ๆ แม้กระทั่งธนาคารเองก็ มุ่งสู่เรื่องของการไม่ต้องมาใช้จ่ายกันที่ธนาคารแล้วทำให้กรมสรรพากรเนี่ยก็มีความท้าทายในการที่จะทำยังไงให้มัน สามารถยังคงเก็บภาษีได้ตามเป้าหมาย แล้วก็ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องดิจิทัล แต่กรมสรรพากรก็สามารถที่จะเผชิญกับความท้าทายต่างๆ เหล่านี้ได้อย่างดีและการันตีด้วยรางวัลเลิศล้ำถึง 2 ปีซ้อนนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเบื้องหลังในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลของทางกรมสรรพากรนะเผื่อเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับ ทางกรมสรรพากรมีแนวทางในการที่จะทำเรื่องของ digitaltransformation โดยไม่ได้แค่การเปลี่ยนจากการเก็บภาษีด้วยเอกสารมาเป็นขึ้นไปเก็บออนไลน์เท่านั้นนะครับ แต่เขาก็ได้ วางรูปแบบของการทำไว้ทั้งหมดเป็น 4 เรื่องด้วยกันนะครับโดยเรื่องแรกเนี่ยมองไปที่เรื่องของการจัดการนวัตกรรม โดยที่ ทำให้มันเกิดเรียกว่าเป็น one stop service ในทุกๆปฏิสัมพันธ์ที่เป็นสิ่งที่ผู้เสียภาษีจะต้องทำนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสรรพากรรวมทั้ง partner ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหน่วยราชการ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็ ออกแบบเพื่อให้มันสามารถที่จะเป็น กระบวนการที่เรียกว่าเป็นรูปแบบธุรกิจใหม่ที่เป็นดิจิทัลเป็นนวัตกรรมเลยทีเดียว เรื่องที่ 2 ที่สรรพากรได้ทำนะครับ ก็เป็นเรื่องของการวางพื้นฐานหรือที่เรียกว่า infrastructure นะครับ ในเรื่องของ Data เรื่องของแอปพลิเคชัน หรือเทคโนโลยี อย่างเช่นพวกบล็อกเชนพวกระบบคลาวด์ต่างๆ เหล่านี้ ก็ทำให้ทางกรมสรรพากรมีความพร้อม ในเรื่องของพื้นฐาน แล้วก็ไปสู่เรื่องที่ 3 นะครับ ก็คือเรื่องของ culture and skill นะครับ เป็นเรื่องของการสร้าง culture เกี่ยวกับเรื่อง digital culture เรื่องของ digital skill รวมทั้งเรื่องของการที่ทำให้มี tool หรือเครื่องมือในเรื่องของการเป็น smart office platform ส่วนเรื่องที่ 4 นะครับที่ทางกรมสรรพากรได้ทำก็เป็นเรื่องของการสร้าง Standard และ Security ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลนะครับ ว่าทำให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ระบบงานต่างๆเหล่านี้มันมีมาตรฐาน แล้วก็มีความปลอดภัย นอกจากทำในส่วนของ digitaltransformation แล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ทางกรมสรรพากรได้ทำก็คือเรื่องของการทำ Data Analytics นะครับโดยมีการออกแบบในส่วนของ Data Integration หรือการเชื่อมโยงฐานข้อมูลต่างๆ ที่ทั้ง ผู้เสียภาษีเองทั้งพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือพันธมิตรต่างๆอีกเยอะแยะระบบพร้อมเพย์ต่างๆเนี่ย ได้เชื่อมโยง ข้อมูลต่างเข้ามาด้วยกันนะครับ แล้วก็เข้าสู่เรื่องของการทำ Data Analytics หรือการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ โดยทำให้มีความแม่นยำถูกต้อง แล้วก็มีประสิทธิภาพสามารถที่จะ พยากรณ์ล่วงหน้าถึงคาดการณ์ความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ใช้ข้อมูลอย่างที่ไม่เคยได้ใช้มาก่อน ในการออกแบบการให้บริการการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น สามารถแบ่งกลุ่มในการที่จะบริหารจัดการผู้เสียภาษีแบบที่มี อยู่ในระบบกับที่อยู่นอกระบบนะครับ หรือสามารถเอาข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์ แล้วก็บอกได้ว่า อันนี้คือกลุ่มผู้ประกอบการที่มีความเสี่ยงสูงกับกลุ่มผู้ประกอบการที่มีความเสี่ยงต่ำก็มีวิธีการบริหารจัดการที่แตกต่างกัน ก็ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพ แล้วก็ มีความถูกต้องรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นว่ากรมสรรพากรเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่าสถานการณ์บังคับที่จะต้องปรับตัวให้เข้าสู่ดิจิทัลให้ได้ เพื่อความอยู่รอดแล้วก็สามารถที่จะฟื้นคืนสภาพ ขึ้นมาได้ ไม่แน่นะครับว่าองค์กรของคุณเนี่ยที่กำลังดำเนินธุรกิจอยู่อาจจะอยู่ในสภาพที่ถูกบังคับ ให้จะต้องทำแบบเดียวกับสรรพากร หรือถ้าตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ได้จะบังคับให้จะต้องเข้าสู่ดิจิทัลแบบเดียวกับกรมสรรพากรนะครับ แต่มันก็อาจจะเป็นวิสัยทัศน์ ที่จะทำให้คุณมีขีดความสามารถที่ดีขึ้นเหนือคู่แข่ง แล้วก็สามารถที่จะอยู่รอดแล้วก็เติบโตได้ในอนาคตนะครับ